และนี่คือโฉมหน้าผู้เข้าประกวดยี่สิบสาม
ค่ะ
คนสุดท้าย Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบสาม
สำหรับการประกวด Jaymart Miss Mobile Thailand นะคะถือได้ว่าเป็นกิจกรรมไฮไลท์ค่ะ ของงาน Jaymart Mobile and Gadget Show ในทุกๆปีค่ะ
น้องๆทุกคนไหวพริบดีนะคะแล้วก็การตอบคำถามของเขาอะมันเป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างจะชัดเจน
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เรามองหานะคะเรื่องของ beauty standard อันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไปไม่เกี่ยวกัน แต่ตือคิดว่าเราต้องการ attitude ของคนที่จะมาเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
Jaymart นะคะ
ป้าตือมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมฮะในการเดิน present ชุดราตรีมี trick เคล็ดลับอะไรแนะนำไหมครับ
อย่าทิ้งตัวตนของตัวเอง ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวตนของเรานะคะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องชัดเจนที่สุดนะคะ
ก็ชื่นชมคนที่มีความตั้งใจที่จะเป็นคนที่ชนะในการรางวัล
ค่ะ
Popular Vote ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะ
ที่สำหรับเจมาร์ทประกันภัยเนาะเราก็มองหาผู้หญิงที่มีความ smart นะคะ แล้วก็คือด้วยความที่ในเครือเจมาร์ทเนี่ยมีธุรกิจหลากหลาย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ความโดดเด่นในการ present หรืออะไรต่างๆ นานาพวกเนี้ยค่ะ ก็จะช่วยส่งเสริมให้น้องๆแต่ละคนนะคะมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ
น้องๆ บางท่านก็สามารถที่จะ present แล้วก็โชว์ทัศนคติที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุ แล้วก็การใช้ชีวิตรวมถึงในเรื่องของคนพิการด้วยนะคะ อันนี้ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
I own this place ค่ะ เราเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้ว แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบคนอื่น หรือเก่งเหมือนคนอื่น เพราะเรามีความสามารถเป็นในแบบของตัวเอง
ทำให้มันเต็มที่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นั่นคือคุณชนะใจตัวเองละ
ขออนุญาตนะครับ คณะกรรมการนะครับ คุณพงศกรครับ
เริ่มแรกเลย ยี่สิบ กว่าคนนะครับ มีสมบัติเพียบพร้อมดีมากนะครับ แต่ที่สำคัญบอกว่าของ Jaymart Miss Mobile เนี่ยนอกจากในเรื่องสวยในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น่าจะต้องมีความสวยในเรื่องของความรู้
ค่ะ
สวยในเรื่องของความสามารถ และสวยในเรื่องของทัศนคติด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนนะครับมีความรู้ในเรื่องของดิจิทัลนะครับ แล้วก็ความที่จะนำดิจิทัลเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของโทรคมเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็มั่นใจนะฮะทุกคนมีความสามารถเต็มที่และน่าจะได้ใช้ประสบการณ์และความรู้ในวันต่อๆไปด้วยครับผม
คุณพลอยชมพูพันรุ่งโรจน์นั่นเองนะครับ หัวหน้าฝ่ายแบรนด์และการตลาดดิจิทัลนะครับ บริษัท เค บี เจ Capital จำกัดนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สาวๆเป็นไงบ้างครับ โดนใจไหมครับ
เอ่อน้องๆน่ารักทุกท่านเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนตั้งเอ่อตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆโดยเฉพาะตอนตอบคำถามทุกคนมีสมาธิดีมากๆนะคะก็เอ่อลุ้นแทนน้องๆเลยเหมือนกันคือจริงๆมันก็เฉือนกันนิดเดียวเนาะเหมือนว่ามันเป็นช่วงเสี้ยววินาทีก็เอ่อให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะคะเพราะว่าทุกคนทำดีมากๆแล้วก็ทุกคนสวยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
smart เหมือนกันนะคะเดี๋ยวนี้มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ถัดมาค่ะ คุณณฐาภพธรรมชาตินะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเจอิลิตจำกัดค่ะ
ครับอ่าสวัสดีนะครับก็ก็ต้องบอกว่ายิ่งรอบลึกๆ
ค่ะ
ก็ยิ่งมีความเข้มข้นของผู้เข้าประกวดมากขึ้นนะครับ ทั้งในด้านของ personality เองในเรื่องทางในเรื่องของทักษะในการตอบคำถามนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเก่งมากอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเดี๋ยวจะต้องดูกันว่าใครที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาก็จะต้องเป็นตัวแทนในการมอบสิ่งดีๆ
ค่ะ
ให้กับลูกค้าของ Jaymart นะครับต่อไปในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับท่านต่อมาครับคุณครับ
คุณธีรวัฒน์จันทร์วิจิตรกุลค่ะ ผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเจมาร์ทโมบายจำกัดค่ะ
ก็ อย่างแรกนะครับต้องบอกว่าน้องๆทั้ง ยี่สิบสาม ท่านที่เข้าประกวดวันนี้มีความมั่นใจ แล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมเชื่อว่าคณะกรรมการหนักใจ น้องๆทำการบ้านมาได้ดีนะครับ สิ่งที่เรามองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เจมาร์ทเรามอง น้องๆที่จะมาถ่ายทอดนะครับความรู้นะครับเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ ลูกค้าของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นตามปรัชญาของเจมาร์ทคือ Enjoy Smarter Life นะครับ
รางวัลชมเชยอันดับสอง
ค่ะ
Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบสาม เจ หนึ่งหก ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับผม อีกหนึ่งความสวยงามและความภาคภูมิใจครับ เจ สองสอง ครับ เลิศอันดับที่สอง Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบสาม เจ หนึ่งสาม ครับแสดงความยินดีด้วยครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสำหรับการประกวดของเราครับมาถึงช่วงเวลานะฮะสุดตื่นเต้นแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้ครับเหลือสาวงามสองคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ แล้วค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ ผลอยู่ในมือของดิฉันแล้ว
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้แก่หมายเลข เจ
เจศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า Jaymart Miss Mobile Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เจ สองสาม ครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทุกท่านครับและนี่คือความภาคภูมิใจครับและนับจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของผู้หญิงหนึ่งท่านครับที่วันนี้ฮะได้รับตำแหน่งสูงสุดภายในงานของเราครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Jaymart Miss Mobile Thailand สอง พันยี่สิบสาม ครับ นั่นก็คือการเดิน First Walk นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับอมรทิพย์ทองเจริญศิริกุล Jaymart Miss Mobile Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ